รมชาตินะ ทุกคน ได้กระตามาสิมาหาเก็บผักบุ้งไปผัดสำเร็จมื้อนี้ หากินอยู่แถวบ้านเฮานี่ล่ะอยู่ในสวนป่ากระท่อมคุณป๋า ในสวนป่ากระท่อมคุณป๋านี่สิมาหาเก็บผักบุ้ง <laughs> ไปผัด หลายแห้งได้เดี๋ยวนี้
ผัดแต่ผักบุ้งไฟแดงว่าสัตว์
มาทุกคนมาเก็บผักบุ้งน้ำกัน
ผักบุ้งไฟแดง
จะไปผัดผักบุ้งไฟแดงเอามาแบบที่นี่
ที่เดียวอยู่บ่
มาหาซอยกันเด้อ
ทุกคนให้ไหมมินมินเก็บช่วยปะ
เอาตรงไหนตรงไหนเยอะทุกคนนี่
นี่แหละมันก็มีเรื่อยๆอยู่
ที่นี่ไหมนี่มันจะอยู่ตรงเนี้ยเยอะเลย
นี่ยอดยอดมัน
เอายอดอ่อนๆยอดแค่แบบว่า
ยอดอ่อนๆนี่ นี่ดิลูกยอดอ่อนๆครับ
เอายอดแค่พ่อผัดนี่ไหมทุกคนนี่ไหม
พอผัดหวานๆไม่ต้องหัก
นี่
ไม่ต้อง
แบบไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องตัดเลยไปคือผัดได้เลยนะแม่
เนี่ยนี่นี่นี่ มันสวยๆนี่
มาเบิงมาเบิงผักบุ้งเฮาหลาย ของกินเฮาของกินเฮาอยู่น้ำบ้านนี่แหละทุกคน
นี่แม่ลูก ยอดยอดนี่ยอดอ่อนๆมันโดนฝนแล้วมันจะ
นี่ เนี่ยเห็นไหมนี่
มันจะอ่อน
อืม มันโดนฝนใช่ไหมแล้วก็ยอดแบบเนี้ย
นี่ไหมลูก
ยอดแค่แบบประมาณเนี้ยไม่เอายาว เขาก็สิไปผัดที่แบบที่นี่ นี่อันนี้เก็บแล้ว
มันหวานไหมฝนตกใหม่ๆ เออเดี๋ยวนะ
เอาน้อยๆเอายอดอ่อนๆนี่นะทุกคน หลาย
ฝนเพิ่งตกไหมฝน
เบิ่งอันนี้มันมันมีหลายยอมเด้มีหลายยอมผมเด้นี่มีหลายหม่องมีหลายหม่อง
ฝนเพิ่งตกมันก็เลยอ่อน
นี่ดิ
มันก็เพิ่งถอดยอดไง
อืม เดี๋ยวเขาจะเอาน้อยๆกับพ่อ เอายอดยอด ฝนตกใส่แล้วมันออกมานี่
นี่นี่จะตัดไก่
มีหลายหม่อง อืม
ฝนเพิ่งตกไหมมันจะอ่อน
จะไปผัด หากินอยู่น้ำบ้านเฮานี่แหละทุกคน หากินอยู่น้ำบ้านเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย
หวดไม่ติด หลานช่วยเดี๋ยวแถวนี้แหละ
ทุกคนนี่อยู่หมองนี่
นี่นี่ใกล้ๆโอ้ยยิ้มก็ดี
หลาย หากินน้ำบ้านเฮานี่ล่ะ เอาไปผัด คุณน่ะ มีเพิ่นหวง อย่าเฮากันลูกอย่าเฮากัน แอล มาเดินเป็นนางงามอยู่ ตัดเนี่ย
ว่าต้องตัดหรอกเอาแต่ยอดมัน
เอาแต่ยอดเลย
ยอดอ่อนๆ ฝนตกมันก็ป่งขึ้นเรื่อยๆเด้
เอาแบบว่า เอาแต่ยอดไม่ต้องไปตัดไม่ต้องอันนี้มันน่ะผัดจวดจวดได้เลย สั้นๆ
ล่างแล้วก็พัด
ได้กินไปหลายรอบเลยได้ตั้งแต่ฝนนี่ทุกคน กินป่านี้ไปหลายรอบเลยได้นี่ ยังบ่ได้เอาอีกอยู่
ยอดอ่อนมันเยอะอยู่
เดี๋ยวสิไปผัดบัดที่นี่ ดังนั้นก็จะไปผัดตัว คนหนาท่านตีมาเนาะ
มันคือหลายปลาเก็บทีละกะละมัง
พูดนะพูดนะแห้งหลาย
แค่ยอดงามไหม
ยอดสวยๆนางล่องบ่ได้ดอกมันอันลูกยาก
เทีละกะละมัง ลูกใหญ่
ปวดเข่า
นี่ว่านกับมาเก็บ ได้หลาย เหนียว กันจีอ่าง
ใส่ โอ้ยคุณ หลาย เวิร์นเวอร์เอาแต่พ่อผัด
ว่าผัดกระตาหนึ่งละ
กระต้าหนึ่งมันเยอะเกินไปไหมอ่ะ
ได้แล้วนะ
เอาผัดเดียวพอ
โอ้ย มันได้สามผัดสี่ผัดละ
โอ้ <laughs> หลายคนเนี่ย
โอ้ยนี่ผัดเดียวได้นี่ ผัดเดียวได้นี่
เป็นสามพันที่
มันหลายคน
แบ่งผมนะ
โอ้แบ่งแล้วเก็บเอาตัว
สองสาม
ได้แล้วพี่น้อง แนวกินแรง ผักบุ้งพุ่น
เศรษฐกิจพอเพียง
เก็บแต่พ่อแบบว่าพ่อได้ผัดไหมอืมเดี๋ยวบัดนี้เขาก็สิไปผัดตัวบัดที่นี่ผัดผักบุ้งไฟแดงเห็นปะยอดเขา เอาเท่านี้พอคือเบาตอกอีหยังเลยลงผัดได้เลยบ่สั่นบ่ยาว โอเคบ่ หากินน้ำบานเท่านี้ล่ะที่รักเอาก็สมาเอาผู้ดีคือเจ้าของแท้ เอาผู้ให้คือเจ้าของแต่เช้า ตามนี้ไปห้าบัดนี้บัดนี้เขาสิไปผัดแล้วได้บัดนี้ นี่เบิ่งอยู่ป่ากระท่อมคุณป่า
งามขนาด
พืชเศรษฐกิจเรา เออคุณป่ากระท่อม อยู่ที่สวนป่ากระท่อม ในน้ำก็มีป่า อยากกินปลาก็อยู่ในน้ำ
ได้
เอออยากกินอันอยากกินผักบุ้งก็อยู่
บักสีดาเขากิน
อยู่ใต้ต้นกระท่อม <laughs> อยู่ในป่ากระท่อมก็มีผักบุ้ง
มีหวัดดิ
อยู่ในน้ำก็มีอันนั้นใส่
ต้นสีดา
มีมะเขือ
อ๋อมะเขือก็มีเอามะเขือจังไงกันนะ
เขือกับมีที่เขือก็มีเก็บมะเขือเนี่ย
เอามะเขือก่อนอุ้ยมันก็น้ำหลายโพดมะเขือก็ได้
เขือ
อันนี้มันขึ้นเองเด้นี่ทุกคนนี่ มะเขือนี่ขึ้นเองไม่ได้ปลูก อันนี้แต่ว่าหมองหมองมันอันนี้มันโอ้ยมันกระสนามกระสิปักข่อยแล้วเนาะ
ไปดูทางโน้นค่อยเยอะผุนทางโน้นต้นมันแม่แม่
โอ้ย ข่อยก็เอาบ่เป็นแล้ว
เอาเดี๋ยวค่อยดึงเดี๋ยวค่อยดึงผุนไปดูทางโน้น
น้ำ
อุ้ยนั่นดิ
ไปดูทางโน้นตี
ใส่
โน่นโน่นโน่น
ข่อยเริ่มร้อนม้าแล้ว
มันเยอะ
ต้นบ่อุ้ยมาพี่ตีตีตีมาก็จะไปกินกับอัน
เจ้าบ่ได้มาแต่ข่อยมา
มันต้องเอากรรไกรมาตัด
เออ
มันจะเก็บได้ยังไงล่ะบัดนี้
เออไม่เป็นไรใครจะ
มาแม่คุณป๋า เอาไปอันเอาไปเฮ็ดอันนั้นไหม
เอาเอาไป
มะเขือดอง
เออ
เออ
อันเนี้ย
โอ้ยมันต้องเอากรรไกรมาตัด ต้องเอากรรไกรมาตัด ทุกคนอันต้นมะเขือนี่ฝากไว้ก่อน <laughs> ต้นมะเขือนี่ฝากไว้ก่อนเพราะว่า
เพราะน้ำมันเยอะ
บ่ได้เอาอันไม่ได้เอากรรไกรมาเขาต้องเอากรรไกรมาตัดได้ไหมมันก็สิตัดได้อืมต้นมะเขือไหมบ่ได้ย่างมาเบิ่งมันละเหลืองเต็มต้น หลายแห้งเอาไปเฮ็ดอัน มะเขือ
คัน
มะเขือหยังกับปลามะเขือดองบ่เฮ็ดมะเขือดองแซ่บค่ะ ปลาข้าวบัดนี้ไปผัดผัก ได้อาหารแลงแล้ว
เกี่ยวกับเมื่อกี้
ได้มาแล้วเราก็จะล้าง อันนี้ล้างหลายรอบหรอกทุกคนล้างให้สะอาดแล้วจะเอาไปผัด แต่มันหลายแห้งเนาะกระบวนการ ล้างหลายน้ำแล้วเด้ ล้างให้มั่นใจว่าสะอาดพุ่นละแล้วเราก็ไปผัดแบบนี้ รอบนึง นะ สวยๆกัน
ก็จะไปเปลี่ยนถุงขยะข่อยอู้
ยังไม่หมดน้ำตาลแล้วมันไหม
จ้า บ่มีเงินเด้เอาเงินมาเนี่ย
นี่อยู่ไป
ปลาสองขวด
อ๋อแล้ว เอาเผ็ดปะนี่มา เผ็ดนะ
เออก็เอาพอดี
มันเผ็ดไปมันเผ็ดไป
เอากินได้ กินได้
มีประจำไป
ก็จะเอาสั้นๆแค่นั้นแหละ
ตำตำตำแหลกหลายมันบ่แซ่บต้องให้มันมีผัก ไปพริก แม่ไปตำผัก ยาค่อยอยู่ไหน พอประมาณบ่ต้องหลายค่ะ อันนี้นะ ลงจ้า ใส่เยอะมันจะเผ็ด ไม่รสชาตินั้น เยอะหน่อยน้ำมันหอยนะที่ <laughs> เดี๋ยวเนี่ย ไม่ต้องใส่น้ำปลา เตรียมไว้ตรงนี้ แม่เอาน้ำมาให้หน่อยนึง เดี๋ยวให้มันมันหน่อยนึงค่อยๆหยอดน้ำมัน อร่อยละ
ยืนกินนิดนึง
ยืนตักกันปะ
เอากินก่อนกับค่อยเออนู่นนี่นั่น
ตักไข่ก้อนหนาเกลียด
วี ทุกคนเสร็จแล้วค่ะมาบัดที่นี่ได้เวลาขออนุญาตชิมกันเด้อ
ที่เป็นไง ใส่ได้
กระแซบแล้วเนาะเออแซบแซบแซบ อืม รับประกันว่าแซบจริง เนี่ยทุกคนเนี่ย เราจะไม่ตัดเราจะแบบมันจะได้มาแบบยาวๆแบบนี้เลยจังสีเลย
หวาน
อืม นี่แหละได้แล้วไปที่นี่เมนู อาหารเย็นเรียบร้อย ตามนี่คำใหญ่ๆแซ่บ อืม
กระเทียมใส่ด้วยก็อร่อย
นี่แหละทุกคนหากินง่ายๆน้ำบานเฮ้านี่
อืม
ผักบุ้งที่บ้าน น้ำก็กินผัดได้เลย
อืม อืม เอา
อืม
กระเทียมมานำ กระเทียมกับพริก
ขอบคุณค่ะอืม เชื่อเจ้าของเถอะเนาะบัดนี้ เชฟเชื่อเจ้าของแห้ง แต่ว่าแซ่บอีหลี เราเฮ็ดให้กินประจำ ที่รัก เราพาดให้กินตลอด อยู่ดีกินดีคือหยังนี่ ผักบุ้งข้างบ้าน
ปลอดสารพิษ
<laughs> เลี้ยงดีดี
ปลอดสารพิษ
ผักบุ้งข้างบ้านนี่แหละแซ่บที่สุดแล้ว
ปลอดสารพิษนะ
อืม อืม เอาที่รักกินกระเทียมได้หลาย
น้ำไปแล้ว
อืม
จากน้ำไปแล้ว
อืม อืมหุ่น ไฮโซอีสานเด้อทุกคน พี่น้องไฮโซอีสานเด้อ ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ อืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่แหละเนาะ เป็นกำลังใจให้แน่ แล้วทุกคนก็ คนอีสานบ้านเฮาเนาะกินง่ายอยู่ง่ายกับ ผักบุ้ง ตามนี้เมนูวันนี้
จานเดียว
อืมผักบุ้งจานเดียวผักบุ้งไฟแดงจานเดียว แล้ว แซ่บพร้อมเด้อืมนะคะ ก็อยู่แบบบ้านเฮาเนาะทุกคน ตามนี้เลย ไปแล้วเด้อสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะไฮโซอีสานค่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ